เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้สวยบรรยากาศดีใกล้แม่น้ำด้วยใกล้ถนนหลัก4เลน เนื้อที่2งานครับพร้อมบ้าน1หลังขายกันถูกๆมาเลย 849,000 บาทเท่านั้นเอง ห่างแม่น้ำแค่ด้านหน้ามองเห็นนี่นะครับ ฟากถนนในหมู่บ้านนะครับ เท่านั้นเอง ห่างถนนหลัก4เลนเพียงแค่1กิโลเมตรเท่านั้นครับห่างโรงพยาบาล5กิโลตัวที่ดินหน้ากว้าง11เมตรครับลึก71เมตรมีเพื่อนบ้านนะครับแต่ไม่แออัดครับอยู่แบบกระจายกระจายกันบรรยากาศดีร่มรื่น เจ้าของขายเองครับได้ราคาถูกแน่นอนถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีที่สวยๆทำเลดีให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ใกล้ตลาดนะครับใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้ชุมชน การเดินทางสะดวกครับหาของกินง่ายถนนหลัก4เลนครับวิวสวยๆ ภูเขาเลยครับแปลงนี้ ที่ดินอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับอำเภอเดิมบางนางบวชท่านใดสนใจเข้าดูที่ดูบ้านติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย รูปแปลงนะครับห่างจากถนน4เลนนิดเดียวอยู่ตรงข้ามกับแม่น้ำท่าจีน ตัวบ้านยังสภาพดีครับเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีเลยบ้าน2ชั้นนะครับ ชั้นล่างเป็นปล่อยโล่งครับใต้ถุนสูงเอกสารสิทธิ์โฉนดถูกต้องครบถ้วน สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ